เดี๋ยวถ้าบ้านฟ้าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะฮะ มาแล้วสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีรอบเย็นนะฮะรอบเย็นเลยนะครับ ตามสัญญาเมื่อเช้าบอกแล้วว่า เดี๋ยวไลฟ์นี้นะครับ จะพิเศษหน่อยนะครับ ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคัน แถมคันนี้เลยพี่ ท้ายสวยๆท้ายสวยๆมนๆ curve curve โค้งๆนะฮะนี่ใครจีบสาวไว้อยู่นะ เอาไปให้สาวก็ได้แต่ไม่รู้สาวว่าจะรับเหรอ นะพอดีผมคืออย่างนี้ผมขายรถไปคันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลูกค้าแหละ ก็ตอนแรกไม่ได้รับ ลูกค้าขอให้ช่วยก็ช่วยซื้อมานะครับ ซื้อมาก็ ไม่รู้จะทำอะไรกับมันนะฮะก็เลยบอกว่าเอางี้ว่าใครอยากได้รถ2คัน ซื้อคันเดียวได้อีก1คัน ก็ไลน์นี้เลยพี่ ไม่ว่าซื้อคันไหนก็ตามในร้าน นะครับ ซื้อคันไหนก็ตามผมแถมคันนี้เลย แต่ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยมันเกะกะผมไม่มีที่จอด ผมไม่รู้จะไปใช้ทำไมรถเก่า ก็เลือกรับโปรตามหน้าร้านได้เลยนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับนะ หรือจะเป็นส่วนลดก็ได้นะครับนะ แต่ใครอยากได้2คันนะครับผมให้เฉพาะในไลน์นี้แคปผมคู่กับรถแล้วแจ้งได้เลยนะครับ แจ้งได้เลย นะอ่ะตัวนี้เรียกว่าฮุนไดนะฮะฮุนไดนะฮะปกติก็รู้จักฮุนไดอีแลนต้าฮุนไดอะไรประมาณนี้ แต่ยี่ห้อนี้ไม่เคยได้ยินนะ เขาเรียกอะไร เอวันเต้เหรอ
ครับ เอวันเต้
ขายรถยังไงเรียกชื่อรุ่นยังไม่ขาดเลยอ๋อของแถมของแถมไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อรุ่น <laughs> นะฮะก็ ทรงอย่างที่เห็นนะครับทรงอย่างที่เห็นขับได้นะแอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะขับได้นะครับ เปิดให้ดูดีกว่า ผม นี่ขับได้นะแอร์เย็นเพลงเพราะนะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ นี่ อันนี้ผมให้ดูของแถมนะ ผมไม่ได้ขายนะคันเนี่ยไม่ได้ขายนะ อันนี้ผมแถมให้นะครับ ก็ นี่รถปีประมาณ 38 39 นะครับ นี่ ไม่วิ่งเท่าไหร่หรอ 270,000ฮุนได นะครับ อันนี้ของแถมของแถมแถมเป็นคันฮะ คันจริง ๆ เลยนะฮะ รถยนต์เป็นคันเลย พี่ซื้อคันไหนก็ช่าง เดี๋ยวผมแถมให้200,000กว่าบาทผมก็แถมให้ ราคารถตั้งแต่200,000ขึ้นไปนะ ผมแถมให้เลย ผมแถมให้เลย นี่ซื้อคันได้หนึ่งคัน เอาเด้บางทีกำลังจีบสาวเนาะซื้อรถกระบะให้ตัวเองใช้ เอ้ยเอารถเก๋งไปให้พ่อตาดีกว่า หล่อขึ้นมาทันทีเลยนะพี่ อันนี้ผมออกแบบให้เลยนะ ผมออกแบบให้พี่เลยนะ ลองดูนะฮะ ลองดู ซื้อหนึ่งคันได้แถมได้คันนี้นะครับ ได้คันนี้กลับบ้านนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้เขาหายเนาะคอมเมียมหาย เดี๋ยวผมให้ช่างสีเขาแต่งให้สวยๆดีกว่านะครับ ให้แต่งให้สวยๆนะครับ รถก็ไม่ได้ทำอะไรมาสภาพนี้เลย ขับได้แน่นอน ขับได้แน่นอน อ้าวคุณทีมของแถมอย่างนี้แล้วคุณทีมทำไง คุณทีมจะ คือ บอกก่อนนะรถผมเข้าศูนย์ทุกคันแต่คันเนี้ยพี่ไม่ต้องคาดหวังนะว่าเข้าศูนย์ เพราะศูนย์แค่ถ่ายน้ำเครื่องผมว่ามันน่าจะทะลุแน่นะครับแต่ผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็เช็คระบบไฟเบื้องต้นให้พี่นะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายแต่บอกเลยว่าการรับประกันสั้นมากนะครับสั้นมากแต่รับประกันนะครับไม่มีสุดสายตาแน่นอนนะครับ แถมให้ของแถมของแถมของแถม อย่าคิดเยอะนะครับของแถมนะฮะของแถมไม่เอาไม่เป็นไรก็เอาเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้ส่วนลดก็ได้นะครับ
พี่
ว่า
แต่น้องสงสัยอะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยากจะแบบไม่ได้อยากให้มันเป็นของแถมแต่มีคนที่อยากได้อย่างเงี้ยเขาอยากจะซื้ออะใช่พี่
อยากได้คันนี้เหรอ ขายเท่าไหร่วะ
สัก ผมว่า25,000ครับ
25,000รถมันขับได้นะตัด
อะ
มันมีเล่มทะเบียนนะโอนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะตัดมึงให้พี่ขาย 25,000 พี่ขอ 19,900 ได้ไหม
19,900 เว้ย
ขอ 19,900 ได้ไหม นะครับลองดูอันนี้ของแถมนะครับเอามา สร้างสีสันกันแล้วกันไม่เอาไม่เป็นไรนะพี่อย่าไปคิดเยอะนะครับแต่ถ้าเอาผมให้เลยให้ฟรีๆแล้วก็โอนเปลี่ยนชื่อให้พี่ด้วยโอนเปลี่ยนชื่อให้พี่ด้วยนะครับนะลองดูนะครับลองดูพี่กำลังจีบสาวสักคนกำลังจีบสาวสักคนกำลังสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัวมีรถไปให้พ่อตาขับไว้อยู่ตามซอกตามซอยผมออกแบบให้พี่หมดเลยนะผมบอกเลยว่า พ่อตารักตายเลย